กราบสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินพา FC ทุกท่านมาติดตามสูตรเด็ดกับปู่วัดป่า ซึ่งงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆค่ะ14ไทยเมืองนอกถูกกันสนั่นสะเนืองค่ะ งวดนี้แอดมินก็บ่พลาดค่ะ ต้องฟ้าวมาติดตามตัวเลขเด็ดๆ สูตรเด็ดๆ ไปฝาก FC ไปกันค่ะ ไปเบิ่งกันเลยว่าปู่ได้สูตรเด็ดตัวใดมาฝาก FC กันบ้าง ไปกันค่ะ กราบนมัสการ
อ่า
งวด
ค่ะ
เจริญพร
ก่อนบ่ได้มาหาปู่เนาะโอ้ยเสียดายคัก
บ่ได้มาแล้วก็ว่าหัวใจคือ
หนึ่งสี่
โอ้ หนึ่งทีเต็มๆเนี่ย
โอ้ยเสียดายเสียดายครับท่านผู้ชม
ผู้ใดผมอยู่เบื้องนอกบัดนี้อืมเยอรมันผู้ใดบัดเออหวยจึงเอาเฮาบัดว่าสามตัวแล้วบัดว่าอืม
นะ
อืม
ลองมึงเนาะครับท่านผู้ชม
อ่า
พอเที่ยงเองก็มั่นใจว่าต้องถูกยกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องแน่นอนเนาะครับผมเนาะ
อืม
เอาเขียนวิ่ง
อ่าวิ่งบนวิ่งบน อืมเขียนตัวใหญ่ๆโลดจึงสิเห็นว่า
ปูบ่ท่านมีความฝันบ่ปู
เอาแต่สูตรเลยโยมพอเลย
เอาแต่สูตรเลยเป็นบ่ครับ
เต็มๆเลยเพราะว่ามันเป็นเลขเว้ยเดี๋ยวมันเป็นเลขลับกับปานนั้น
อืม
อืม
เอาปูเพิ่น
วิ่งบน แปดลักสิบแปดว่าซั่นอ่าแปดลักสิบบนอ่าลักสิบบน อืมแปดลักสิบบน
แอดมินของเฮาก็จะเขียนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
วิ่งบนแปดหลักสิบ
แปด แปดลักสิบ
โอ้แปดหลักแปดหลักสิบครับท่านผู้ชม
แปดลักสิบตัวเดียว
เป็นหลักสิบ
อ่า ประกบบาดเนี่ย
หนึ่งศูนย์
หลัก หลักสิบ
ลักสิบบ่ไม่ไม่บ่ไม่ไม่อืม
สอเสือบอใบไม้นั่นที่สระอีนที่สิบ
อืม ลักสิบอืม
หลักสิบ
อืมแปดลักสิบบน
วิ่งบนแปดหลักสิบเลยครับท่านผู้ชม
อืมแปดลักสิบบน จับคู่บาดเนี่ยเขียนว่าจับคู่ อืม จับคู่
เนี่ยมินเฮาเป็นคนเขียนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครูว่าบ่มีความฝันเอาเลขสูตรอย่างเดียวว่าสันงวดก่อนก็เข้าเลขสูตรนี่แล้วว่าสัน
อืม อย่า ไป อืม เลขสูตรยังเลขกับอืมแปดสี่ตรงตรงๆตัวเดียวอืมแต่ซุยคู่เดียว อ่าสามตัวสามแปดสี่เนี่ยเขียนต่อก็ทีก็ได้เออขีดมาอีกสามแปดสี่อ่าเน้นเน้นไปเลยสามแปดสี่อืม
โอ้เลขบนนี่มีแปดสี่ชุดเดียวคู่เดียวเลยบ่ปู
แม่น แม่นวันนี้ล่างเขียนไปถอยไปอีกเขียนไปอีกล่าง ล่างวิ่งศูนย์ศูนย์หลักสิบวิ่งศูนย์หลักสิบอืม <coughs> หลักสิบอืม อ่าจับคู่ทางใจว่าจับคู่คือศูนย์หาตัวเดียว
อืม
บ่ต้องกลับ จับคู่ อืม
มาค่ะกว่าปู
มายังก็มาแน่นอนศูนย์หาตัวเดียวบ่ต้องกลับอ่าตรงตรงๆอืมขบวนกันตรงตรงๆพระบาทพอสูตรมาเห็นมาแล้ววันอ่า
เป็นงวดของวันที่16 สิงหาคมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่ละ
เลขสูตรของปูวัดป่างวดก่อนมันประมาณ14 ตรงๆเลย
สิบสี่ตรงตรง
งวดนี้ปูก็เลยให้วิ่งบน8หลัก10แล้วครับท่านผู้ชม8ในอยู่หลัก10 ปูว่า
ๆแปดลักสิบ
จับคู่ให้ก็คือ8 4 3ตัวกับชุดเดียวครับ3
อืม
8 4อุ้ยแขนคักครับ
สามแปดสี่ เน้นไปเลยเน้นเน้นเน้นไปเลย
แขนคัก
อืม
แขนคักท่านผู้ชมงวดนี้ วิ่งล่างวิ่งศูนย์หลักสิบ
ศูนย์หลักสิบล่างอืม
ครับผมศูนย์จะอยู่หลักสิบนะครับท่านผู้ชมคล้ายๆว่าเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าอย่างสี่นะครับท่านผู้ชม
อ่า รูดรูดเลยอืมเขาว่ามันใจศูนย์หารูดโลด
นี่ก็คือ
อืม
ว่าอยู่หลักสิบจับคู่ให้ชุดเดียวเป็นแขนที่กันครับล่างกับศูนย์ห้า
พอลอตเตอรี่ใส่ศูนย์หาเอาให้เบิดเด้อชอบว่า
แม่นบ่ครับปู
เอาให้เบิดว่าบัดมันไม่รู้
เก็บเลยแม่นบ่ครับง่ายปล่อยอย่าปล่อยนี่ให้คนอื่นเลยแม่นบ่
เก็บอย่างเดียวโลดบ่ต้องย่านอย่าสิปล่อยให้ผู้อืม อย่าสิปล่อยคนอื่นศูนย์หาน่ะเก็บโลด
อืมเอาเลยครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่ากาเป็นตะลงทุนครับท่านผู้ชม
อืม เน้นเน้นๆไป
ตามพอเที่ยงว่า เป็นหยังจะว่าเป็นตะลงทุนเพราะว่าเลขบ่หลายตัวครับผม
เลขสุดเน้นไปเรื่อยเลขสุดนี่เน้นเน้นไปโลดอืม
เลขบ่หลายตัว สามแปดสี่กับแปดสี่เป็นเลขสองตัวบนเนาะครับผมเนาะก็ตัดออกมาเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ว่าดอกครับว่าบนว่าล่างเนาะเฮาก็ว่าไปเฮาขึ้นแล้วเฮาก็ลงนํไปแล้วก็กลับพร้อมเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเลขบ่ได้หลายตัว
มีแค่นั้น แต่ แต่ปูบ่มีเลขดับ มีแต่เลขที่มาออกวันที่16วันที่ไอ้16สิงหาสิบอกจากจังซี่
อื
เลข
ม
เลขดับบ่มีสำหรับปูบัดนี้มีแต่เลขที่มาออกบัดนี้เออเลขที่มาออกวันที่16สิงหานี่ส่ำนี้อืม
ครับผม อืม วิ่งล่างนี่ให้วิ่งศูนย์หลักสิบครับผม
อืม ศูนย์หลักสิบหลักสิบลาง
ตามจริงคำว่าวิ่งคำว่าแลนคำว่าเมื่อยนี่มันก็แล้วแต่จะอยู่หลักใดก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะมันอยู่หลักสิบหลักหน่วยก็บ่เป็นหยังครับผมถ้าท่านใดมักเลขเมื่อยเลขแลน
อืม เน้นให้เลยงวดนี้เน้นให้เลยเออ
เน้นศูนย์หาเลยเนาะปูเนาะศูนย์หาหาศูนย์ครับไปแล้วกลับมานำแน่
เน้นไปเลยศูนย์ห้า ศูนย์ห้า อย่าสิกลับเถอะเอาบ่สุ่มตัว
ปู ปูแล้วว่าบ่กลับก็สร้าง
อย่าสิมากลับเถอะอืม
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปแล้วเฮาก็ต้องกลับเฮาบ่กลับหลายก็กลับหน่อยครับ
อืม
ผมเนาะ
เห็น
กันไว้
เห็นงวดบางหันยังว่าหนึ่งสี่เต็มเต็มปาด
อือเต็มแห้งแม่นบ่ครับปูนหัน
ถือเจ้ากระดอนบ่ว่า
โอ้ยเสียดายคักเนาะ
โอ้ย
พอเที่ยงก็ย้อน
คนหลายกับใครเนี่ยตัวเดียวตัวปูล่างกันนะ
เอาลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะ
ในตารางตัวเดียวบ่ปูงวดมัน
ถือกลาง มันข้างบนเนี่ยมันเน้นเก้าหาคือกัน
เก้าห้า
มันมันลดแต้มหนึ่ง
โลเตรียมหนึ่งข้างบนนั่น
โอ้
เออโลเตรียมหนึ่ง
โอ้ข้างบนเก้าหาข้างล่าง
ข้างบน เก้าหาว่าคือกันหมด
หนึ่งสี่ว่าสันตรงเป๊ะเลย
ข้างล่างหนึ่งสี่ตัวเดียว เออนี่นะเลขสูตรสูตรนี้มาสูตรนี้บันอืมเพราะ
ลงทุนกับบ่หลายดอกครับท่านผู้ชม ลงทุนกับบ่หลาย เพราะว่ามีแค่แปดสี่สามแปดสี่คันสองคันเลขล่างกาลงทุนแค่ศูนย์หาเนาะแต่ว่าท่านใดมักศูนย์แห้งว่านามักหลักสิบเป็นศูนย์แน่นอน
หลักสิบ
คือปูวานี่คันบ่มักหากะให้รูดเลยก็ได้ครับท่านผู้ชม
ศูนย์อืม เออคำมักรูดก็รูดรู้ศูนย์หลักสิบอืม
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าเอา
แต่อย่าอย่าสิไปรู้หลายตัวหลายตัวเดียวก็พอแล้ววะ
นะปูเพิ่นว่ามาตัวเดียวนี่ล่ะปูว่า
เนี่ย มาตัวเดียวนี่แหละ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่แหละครับท่านผู้ชม ให้เน้นเป็นศูนย์ห้า
อืม
แต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดจากกลับก็บ่ว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าพอเที่ยงก็ว่าโอ้ไปก็กลับไปน้ำแน่ไปแล้วก็ต้องกลับมาบ่หลายก็น้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาอาจจะลงศูนย์ห้า
เลขศูนย์นี่บ่จังได๋ก็มาแน่นอนบ่ต้องห่วง อืม
แม่นบ่ครับปู่
มาแน่นอน100% มาให้เห็นแห่
โอ้
อืมใครบ่ซื้องวดนี่บ่เสียใจต่อคนละตลอดชีวิตนะ
นั่นครับท่านผู้ชม
บอกเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบ่ปู
100%เลย เกิน100โยมแม่
เกินร้อยบ่
เออเลขตัวนี้เกิน100
จะแปล จะแปลว่าแปดสี่ไปหามาก็เห็นได้ในเลขตัวนี้เนาะ
ก็ยายพูดนั่นเด้
อย่ากลับเด้อ
อืม
บ่ต้องกลับ เลขหลักมันได้แล้ว8หลัก10บน เออมีตัวเดียวคือ84หลักร้อยคือ3ตัวเดียว คือ384อันนี้ได้คักตัวนี้
ก็ตามผู้เที่ยงวายมันก็หนาลงทุนอยู่ครับลงทุนหน่อยเฮาก็ได้หลายครับท่านผู้ชมเพราะว่าเลขบ่หลายโตอีดีครับท่านผู้ชม
เออบ่ต้องกลับเนี่ยว่า
มี 0550ปูว่าบ่ต้องกลับกับ 05เน้นๆว่าซั่น
อืม ศูนย์หาเน้นไปโลดศูนย์อืม
50 50เป็นจักนิดๆน้อยๆจังซี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ 84 384ครับผม
ปากกาแดง กาแดงขีด
จักสิวงกลมตัวใดล่ะเนี่ยมีเท่านี้เอง
อืมขีดไว้นะ เนาะ
เออเอา
เลขมันก็มีเท่านี้เอง
มี
เน้นเน้น
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
สำนี้เลขบ่มันบ่มีหลายตัวเลยต้น
เออมันบ่ได้มีหลายตัวเพราะสิว่าเน้นตัวนั้นเน้นตัวนี้
ข้างบนก็คือแปดสี่ตัวเดียวสามตัวคือสามแปดสี่ก็แค่นั้นข้างล่างก็ศูนย์ห้าเอาสมัยอีกอะ
เจ้าจังไหนเนาะปูเนาะ จะไปเน้นอีหยังอีก
เออ
มันก็มีแต่ศูนย์หากับสามแปดสี่กับตัดเล่นกับแปดสี่
อืม แปดสี่เลขคันเลขสองตัวบนก็คือแปดสี่ก็บ่ต้องกลับอีก เพราะว่าแปดอยู่หลักสิบ
อืมโอ้แน่นอนเด้อครับท่านผู้ชมงวดนี้ปูว่า
อย่าลืมว่าสี่สิว่าหายไปดนๆบ่สิเริ่มมาเด้อบัดเพิ่นเนี่ย
แม่นบ่ครับ
สิเริ่มมาแล้วมาหันมาเก้าสี่
หนึ่งสี่เก้าสี่เนาะปูเนาะมาทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ หนึ่งสี่เก้าสี่มาแล้วเริ่มมาแล้วมันงวดสิมาอีกงวดหน้าก็สิมาอีก
ว้าย สิแม่น
ฮู้แล้วนั่นอืม
สิแม่นความปูเลยแนวนี้มันสิมาอีหลีเด้
มาแล้วสี่นั่นเริ่มมาแล้วอันว่าหันนี้เพิ่นโดนว่าหัน
ว่าหันดับเบิดว่าปู
เพราะว่าหนึ่งหันผู้ใดก็ว่าดับได้ครับสี่ท่านผู้ชม
โอ้ย ก็นั่นล่ะ
ไปหาอาจารย์ได้ก็ว่าดับสี่ดับสี่
ก็ปลูกกับต้นเก่าหามกันอยู่นั่น
ดับสี่จังไหนสี่มาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ นั่น แต่ว่าสิเห็นไปเรื่อยดอกว่าสี่บัดอืม
เอา พอเที่ยงเองกับหวังว่าท่านผู้ชมแฟนช่องคงจะถูกอกถูกใจเนาะเพราะว่าเลขมันหน่อยตัวครับท่านผู้ชมเป็นแต่ลงทุน
อืม น้อยๆเน้นไปเรื่อยว่า อืม
เล่นหน่อยๆได้หลายๆครับผมเนาะ
พออยากให้โยมพอมาเอาว่า
เอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่าน
ไผบ่ซื้อแล้วเสียใจเด้อบัดสิว่าบอกว่าเออ
ที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลวันนี้พอเที่ยงมีโอกาสเดินทางมาเนาะได้เดินทางมากันเลยมาแวะปูงวดที่ผ่านมาวันพอเที่ยงบ่มาได้ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็มา แต่ว่าพอเที่ยงมาช่วงเย็นปูเพิ่นก็ทำวัดครับ ผม ปูทำวัดก็มีคนบอกเดียวว่าปูทำวัดพอเที่ยงก็เลยได้เดินทางไปทางใหม่เพราะว่าก็มีจุดหมายจะไปอีกอยู่จุดหนึ่งที่สินะครับ แต่ว่ามื้อนั้นก็เป็นอากาศวันที่ว่าเป็นช่วงเย็นแล้วพอเที่ยงก็เลยบ่ได้รอปูครับผมเนาะเอามื้อนี้ถือว่าโอกาสดีแล้วล่ะครับ
เออ โอ้ย
เดินทางมาปูเพิ่นก็บ่ได้ทำวัดดอกเพราะว่าพอเที่ยงฟ้าวมา
อืม ยัง
ปูเพิ่นไข่น้อยๆครับผม84 384 วิ่งศูนย์
โอ้ย ก็แค่นั้นอืม
ล่างวิ่งแปดบน จับคู่ให้ล่างก็คือศูนย์หาชุดเดียวแขนๆคือกันกับบนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เน้นๆไปโลดบ่อะไรตัวดอก
ปูว่าบ่ต้องกลับว่าซั่นบ่ต้องกลับ
อย่ากลับมันเถอะ
เน้นๆไปเรื่อย
เน้นไปเลยคุ้มได้คุ้มเลยว่า
เอา แขนๆเลยปูว่า
อืมคันซื้อได้พอซื้อเอาเด้ออืม
ครับโอ้ยสาธุนะปูเนาะขอให้ออกเด้อแม่สาธุ
อืม
FC เพิ่นมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ
เออ นี่ก็ได้แน่นอนบ่ต้องห่วงดอก
ครับ